สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาหางัวเลี้ยงครับพี่น้องคอกหมอลำตีนะครับผมมื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่บ่เจ็ดกับแปดละพี่น้องมาเอางัวดีไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นงัวชุดใหม่ของหมอลำตีเข้ามานะครับผมมีแม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เอาเสือตัวงามๆของช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับมื้อนี้มาฝากหมอลำตีหนึ่งตัวแล้วก็ฝากทีมงานนะครับผมของพี่เพิ่นอีกหนึ่งตัวนะครับผมได้เสืองามๆใส่ผู้อยากได้เสือได้พี่น้องก็ทักมาในเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานก็ได้นะครับผมบ่แพงพี่น้องตัวละสี่ร้อยส่งฮอดเฮียนนะครับผมผู้สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมทางเพจนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับหมอลำตีจังเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ เอฟ ซี ของบาวที่ เอฟ ซี ของบาวข้าวเหนียวแล้วก็ มื้อนี้ดีใจครับได้ใส่เสื้อใหม่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของ ไอ้ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็ แฟนคลับของบาวทีแล้วก็ เอฟ ซี ของหมอลำตีครับพี่น้องท่านใดที่สนใจเสื้องามๆนะครับของบาวทีครับมื้อนี้หมอลำตีได้ใส่ เป็นตอนแรกนะครับพี่น้องอยากได้ก็โทรสั่งจองกับเพิ่นกันแล้วกันนะครับซอยกันซื้อนะครับซอยกันเชียร์ให้โด่งให้ดังคือเพิ่นล่ะครับมื้อนี้หมอลำตีมีมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นงัวโคมอยู่ สามสี่โคมนี่แหละครับกับ
ครับผม
แม่ท้องประกันท้องกับยูซีแม่นะครับมื้อนี้ก็คือเก่านะครับมีซื้อสองได้สามกันคือเก่านะครับฝากพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับพี่น้องที่พลาดคลิปก่อนนะครับบอกว่าหมอลำตีเฝ้าหามาแน่ถ่าลังคนก็โทรมาจากเมืองนอกนะครับ
ครับ
ถ่ารอคอยเบิ่งลังคนก็ไลน์มาก็โอ้ผมก็ พันได้ได้มาผมก็หาให้หายากอยู่ดอกครับแต่ว่าก็หาจน ได้คือเก่าล่ะครับเอาจังนี้ก็สิให้ว่าที่ต่อเลยครับ
ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับก่อนไปรับชม
เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า นะแล้วก็
เบอร์ที่เป็นเบอร์ไลน์เหรอครับ
ครับศูนย์ แปด สาม
ศูนย์ แปด สาม
แปด สอง ห้า
แปด สอง ห้า
สาม เจ็ด ห้า แปด นะครับ
สาม เจ็ด ห้า แปดได้พี่น้อง add ไลน์มานะครับผม
เป็นครับแอดไลน์โทรก็ได้พร้อมนะครับ
อ่าครับเฟซบุ๊กยังก็ครับ
ครับสมเกียรติมณีนะครับเป็นภาษาไทย
สมเกียรติมณีภาษาไทยนะครับผมเอาทักมาเลยเดี๋ยวไปเบิ่งโค้มที่แรกนะครับเนาะ
ครับผม ที่อยู่ ครับ
เสืองามนะครับเบิ่งทางหลังก็งามครับพี่น้องทางหน้าก็แหงรอเฮ็ดเสือออกมาเลยครับพี่น้องถามมาหลายคนเบิ่งคู่ที่แรกเป็นแม่ลูกนะครับผมเอาที่เด็ดมาฝากเลย แม่หัวโล้นธรรมชาติ
โล่นลูกกระโล่นธรรมชาติครับ
ลูกสาวกับหัวโล้นธรรมชาติคือกันครับพี่น้องว่าต้องเฮ็ดเขา บ้านถ้าเป็นเมืองนอกเขาเรียกงัวโพ่ครับพี่น้องคืองัว โล้นธรรมชาติแบบบ่มีเขาถือว่ากำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังนิยมทางเมืองนอกนะครับขึ้นว่างัวโพ่นะครับหลายท่านเลี้ยงงัวก็บ่อยากให้เฮ็ดหมอมาเฮ็ดเขายันมันเจ็บนะครับเอาพันธุกรรมจังซี่ไปเลี้ยงครับพี่น้องลูกออกมาบ่มีเขาหัวโล้นธรรมชาติเลยเดี๋ยวให้หมอลำตีบอกจังหน่อยในบัดที่นี่งัวแม่นี่มีลูกมาจากตัวแล้ว
ครับนี่คือลูกแรกนะครับลูกแรกของแม่นี่นะครับ
อ่าลูกแรกอยู่น้ำแม่อยู่นะครับเนาะอันนี้ลูกแรกเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับป้าดพี่ลูกพี่น้องนะครับผมให้ลูก
ครับผม
หนีแม่คักพี่น้องนะครับผมงามนะครับ
ลูก ลูกเนี่ยคนละอย่างเลยนะครับ
ลูกแรกนะครับแม่ฮอดร้อยสี่สิบห้าบ่คือประมาณเท่าใด
ครับคือก็คือเขากตีเป็นร้อยสี่สิบบวกนะครับกตีที่สี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับลูกแรกอยู่น้ำแม่
ครับ
นะครับลูกสาวพอใดล่ะครับอยู่น้ำแม่นี่
ครับเป็นลูกสาวของพ่อสติงเล่นะครับสองศูนย์หนึ่งนะครับ
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ครับมีใบเกิดด้วยนะครับน้องเขาเกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ
เก้าพฤศจิกานะครับหกสี่นะครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้องนะประมาณเจ็ดเดือนแม่ทับอีกไปครับ
แม่ทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้นะครับ
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเบิ้งใบนี่ครับผม เอา เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับมีใบมีหลอดครบแม่ทับเรียบร้อยผสมวันที่ ยี่สิบสามพฤษภาคมหกห้าครับพี่น้อง
ครับ
ใบลูกกับใบสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับเกิดเดือนพฤศจิกาหกสี่ฟังราคาเปิดคู่ที่แรกนะครับผม
ครับเปิดไว้ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกห้าพันบาทด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับมักพันธุกรรมหัวโลนธรรมชาติลูกสาวตัวงามๆครับพี่น้องเบิ่งนะครับกลมกินหญ้าอยู่นี่
งามคักครับ
หัวโลนธรรมชาติครับพี่น้องเบิ่งเรื่องเนื้อหนังโค้งสร้างดีนะครับผมลูกสาวเพิ่น
เออ
ยืนงามนะครับหนังกองโจโก้ครับพี่น้องสติงเล่สองศูนย์หนึ่งกับแม่หนึ่งแสนเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านใดก็ครับ
ครับมาเบิ่งตัวจริงนะครับมาหาหมอลำตีได้ที่ว่าบ้านโนนเจริญ
บ้านโนนเจริญตำบล
แวงดง
ตำบลแว้งดงนะครับ
อำเภอยางศรีสุราษฎร์
อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับผมเอาคู่ต่อไปเอาคู่ใดครับ
มหาสารคามครับ บัตรที่นี่จะเป็นคลิปซื้อสองได้สามนะครับ
เอาแบบซื้อสองได้สามนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งซื้อสองได้สามอันนี้ก็คู่ใดครับคู่นี้เนาะ
ครับคู่นี้ครับ
อ่าคู่นี้นะครับพี่น้องลูกสาวพอได้เหรอครับอยูน้าแม่นี่
ครับเป็นลูกสาวพอเชเอฟสามหนึ่งนะครับ
เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดมีป่ะครับ
แม่นครับ ใบหลอดมีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาใบหลอดมาเบิ้งนะครับใบหลอดนะครับผม นะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับผม เอาใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องนะครับอ่ะเบิ้ง เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเกิดเดือนพฤศจิกาหกสี่นะครับผมปลายเดือนพฤศจิกาก็
ครับมือ
ประมาณหกเดือนห้าหกเดือนหกเดือน
มือ ยี่สิบแปดครับเป็นมือเลือกตั้งอบตท่านเจ้าของแล้วว่า
เอานะครับแม่ทับไปครับบัดนี้
แม่ประกันท้องให้เลยครับ
แม่ประกันทองกับโนเบิลนะพี่น้องนะครับอ่ะโนเบิลผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับผมใบหลอดครบ
ครับครับโนเบิลครับ
นะครับผมอ่ะเจ้าโนเบิลเป็นพอพันธุ์ของที่เจเก้าฟาร์มครับพี่น้องนะครับเจ้าโนเบิลจักเดือนละครับในท้องบัดนี้พฤษภาเอ่อกุมภา
ไล่เลยครับ
อ่ะนะครับผมสามเดือนนะครับผมสามเดือนกว่าๆ
ครับมีคลิปตรวจท้องเรียบร้อยครับ
นะครับ มีคลิปตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องในท้องนี่เป็นลูกที่ใดครับบัดนี้
ประกันท้องครับ เป็นลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่นี่ประมาณร้อยสี่สิบห้าด้วยครับพี่น้อง
ครับผมเล็บสวย
นะครับลูกตัวที่สองอันนี้ลูกแรกนะครับผมเป็นลูกของเค
เชื่องนะครับงัวเชื่องครับจับได้ใบได้เลยครับ
เอฟสามหนึ่ง ลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยฟังราคาเปิดคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับหลายไปไหนครับซื้อสองได้สาม
ครับเปิดไว้ ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับซื้อสองได้สามครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นกับอีกห้าพันบาทแม่ประกันทองเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง
ครับประกันท้อง
นะครับลูกสาว เค เอฟสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
นะครับผม หนาว่ามันกอบพอมากหุ่นละพี่น้องนะครับผม ซื้อสองได้สามสุดคุ้มครับพี่น้องแม่กระท้องแล้วนะครับผมกับโนเบิลครับพี่น้องนะครับผม
โนเบิลครับ
เจ เอช ศูนย์สองทับแปด นะครับเป็นงัวน้ำเขามาจากอเมริกานะครับของที่เจเก้าฟาร์มเลยครับพี่น้องเอาคู่ต่อไปคู่ใดครับ
ครับซื้อสองได้สามอีกครับ
อ่าซื้อสองได้สามเอาอีกคู่หนึ่งนะครับเนาะผู้งบประมาณอ่านะครับอยู่ในงบกับเลือกตามงบนะพี่น้องวันนี้มีหลายคู่นะครับผมเบิ้งเทียบแล้วก็ซื้อตามงบประมาณที่เอาไปเลี้ยงสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับผู้หาเพิ่มในคอกในฟาร์มกับร่องเบิ้งครับพี่น้องเป็นราคาที่อ่าราคาห่องยังต่อรองได้นะครับเอา
แม่นครับ
ส่งฟรีจากกิโลครับ
ก็คือต้องเออแจ้งลูกค้าก่อนนะครับการส่งฟรีนะครับช่วงนี้น้ำมันกับแพงนะครับ
ครับผม
การส่งกับราคาจากตะกี้กิโลละสิบห้าเดี๋ยวนี้ทั้งรถกับเพิ่นกับผู้บวกเข้าไปค่ารถกิโลละสิบแปดบาทนะครับ
ครับผม
ก็เลยต้องบอกกับลูกค้าว่าเออ กะสิเป็นส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับเนาะ
ครับผมสองร้อยกิโลส่งฟรีนะครับ
เอานะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง คู่แม่ลูกซื้อสองได้สามอันนี้แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบ
ครับเกือบ
อ่าลูกสาวกับจักเดือนแล้วครับลูกสาว
ลูกสาวนี่ก็ที่ว่า สามสี่เดือนแล้วบ่ครับเป็น
สามสี่เดือนลูกพ่อไหนครับ
แม่ อันนี้ก็คือเพิ่นหาใบให้บ่ได้นะครับเป็นลูกแก้ว เค เอฟ หกแปดหัวหลุนธรรมชาตินะครับอันนี้ใบสมนะครับ
เอานะครับผม ลูกสาวเคหกแปดหัวโลนธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดเขานะครับผม
แมนครับ
แม่ทับกับเจ้า วาย แซด สองหนึ่งห้าโรเบิร์ตสิบหกนะครับพ่อข้อหกห้าครับพี่น้องนะครับตัวนี้ตัวทองไปครับ
ตรวจท้องครับตัวนี้ตรวจท้องประกันท้องครับ
ตัวทองเรียบร้อยแล้วครับเนาะซื้อสองได้สามอันนี้มีคลิปตัวทอง
มีคลิปตรวจท้องครับ
นะครับประกันทองนะครับพี่น้องคู่แม่ลูกคู่นี้ลูกตัวที่ไหนล่ะครับได้ทองแม่บัดนี้
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองนะครับเอานะครับลูกสาวตัวแรกสองในทองหลายไปไหนล่ะครับหมอลำตีคู่นี้แม่ลูก
แดงๆซ้ำๆเปิดไว้ที่ให้พี่น้องราคาเกษตรกรครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
ซื้อสองได้สามครับ
ซื้อสองได้สามแม่ประกันทองอ่ะเด้อครับพี่น้อง
ลูกกับหัวหลุนธรรมชาติ
นะครับผมเอาไปเลี้ยงบ่แน่ใจเอาหมอมาตรวจนะครับผมภายใน
แมนครับแมนแมนครับ
อ่าภายในสิบห้ามื้อป่ะครับ
ครับกับสิบห้ามือหรือเดือนหนึ่งนะครับการประกัน
สิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งนะครับถ้าบ่แน่ใจให้เฝ้าตรวจ
แมนครับ ให้เฝ้าตรวจนะครับ
นะครับผมขั้นบ่ทองนะครับผม นะครับผมขั้นบ่ทองเอามาขึ้นขึ้นให้ทุกบาททุกสตางค์ครับพี่น้อง
แมนครับ
นะครับผมเพื่อพอเพิ่นเพื่อเผลอเพิ่นได้เรียนไปรับมาขึ้นพุ่นละพี่น้อง
ถูกต้องครับ
เป็นมาตรฐานจากหมอลำตีนะครับผมของดีนะครับผมต้องมีการรับประกันที่ชัดเจนแล้วก็จริงใจกับพี่น้องเฮาผู้ใดนำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผมเอาคู่นี้เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเบิดไปครับแม่ลูก
ยังอีกคมหนึ่งครับ
อ่านี่อีกคู่หนึ่งนะครับเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ้งคู่ แม่เป็นงัวขาวโบดนะครับผมกับลูกสาวโต งามๆเลยพี่น้องนะครับให้ลูกแดงนะพี่น้องนะครับหลายท่านอยากจะเลี้ยงงัวนะครับงบบ่หลายเบิ้งแม่นี่เป็นตัวอย่างครับพี่น้องแม่เป็นงัวสีขาวโบดลูกสาวแดงงามๆลูกพ่อได้ละครับบัดนี้อยู่น้ำแม่
ครับลูกช็อกโกแลตนะครับ
ลูกช็อกโกแลตอ่า ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งนะครับผมเกิดเดือนกุมภาพันธ์หกห้าครับพี่น้องใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง
ลูกสวยๆนะครับ
เอาลูกตัวที่ไหนล่ะครับอยู่น้ำแม่บัดนี้
ลูกตัวที่แรกนะครับ
ลูกแรกนะครับผมลูกแรกนะครับผมลูกสาวเวิร์นประมาณ
สามเดือนกว่าๆครับ
สามเดือนกว่าๆครับพี่น้องนี่แหละครับ
ลูกเก่งๆนะครับ
ลูกดีต้นพี่น้องนะครับ เบิ่งเชื่องดีครับพี่น้องจับบายเดอะเบิดนะครับลูกเพิ่นคู่แม่ลูกคู่นี่แม่ขาว
ขาวโบดครับ
อ่าอยู่ประมาณร้อยสามสิบเนาะเฉียดเฉียดเนาะ
ครับ สามสิบบวกครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบแล้วนี่นะครับพี่น้องตีร้อยยี่สิบแปดบวก ฟังราคาเปิดนะครับคู่นี้หลายไปไหนเนาะครับ
ครับเปิดไว้ที่หกสิบสองครับ
หกหมื่นกับอีกสองพันแม่ทับไปครับ
เมียนี่บ่ทันได้ทับหรอกครับ
บ่ทันได้ทับเนาะครับเนาะเอาลูกช็อกโกแลตนะครับของวิไลฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่น เฮ็ดเขาไปครับลูกนี่คือหัวหล่นธรรมชาติ
ว่าทันได้เฮ็ดครับ
บ่เฮ็ดเขามีมีคนเขาขึ้นนะครับเนาะ
มีคนเขาอยู่พี่น้องไปเฮ็ด
อ่าผู้ใดได้ก็เอาไปเฮ็ดเขาเอาครับพี่น้องถือว่าให้ลูกง่ายหนาดีครับนะครับ เอาหางวัวบวจังสี่ละพี่น้องนะครับผมไปเลี้ยงสมผู้งบบ่หลายราคาอาจจะถูกลงกว่างัวแดงหลายบาทพอสมควรอยู่ครับเอาหกหมื่นสองพันเนาะครับเนาะ
ครับหกหมื่นสองพันคุยได้คือเก่านะครับ
หกหมื่นสองพันเอาบัดนี้เดี๋ยวตัดก็ไปหางัวแม่ทองเนาะครับเนาะสำหรับผู้อยากได้งัวทองเอาแม่ที่แรกนะครับสูงใหญ่ร้อย อ่าสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับผมสำหรับผู้มัก ออกส่งไทยใหญ่ครับพี่น้อง
แดงแดงใหญ่ๆมั่มๆเลยครับ
แดงเข้มเลยครับพี่น้องมาบู๊โผดแล้วพี่น้องนะครับเบิ้งติดทองก็พอได้อยู่ครับบาทที่นี่
โทษแล้ว กับช็อกโกแลตที่เก่านะครับ
อ่าช็อกโกแลตนะครับผมอ่า ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับเจ็ดช็อกโกแลตของวิไลฟาร์มนะครับผม อ่าสายพันธุกรรม
ย่างหมดแล้วลูก
งวดแดงครับพี่น้อง นะครับผสมวันที่สิบสองเมษาหกห้าครับพี่น้องใบหลอดครบตัวนี้ตัวทองไหมครับ
ครับตรวจท้องประกันท้องนะครับ
ตัวทองประกันทองเรียบร้อยในทองเป็นทองที่ไหนบ้านี่
ท้องที่สองครับ
ทองที่สองครับพี่น้องทองที่สอง
ตรวจสองเทียเลยนะครับ
ตรวจสองรอบนะครับผมมั่นใจว่าทองเรียบร้อยฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนครับ
ตรวจสองรอบแล้วนะครับมั่นใจครับ ครับเปิดไว้ที่แปดหมื่นห้าพันนะครับง่ายๆสวยๆครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องหนอกใหญ่ๆสันหลังเงาๆนะครับผมใหญ่หนาลึกดีหนังดีครับพี่น้องหางเงา
ขาสวย
เล็บคอหลังก็ดีเอาเครื่องดำโบดด้วยครับพี่น้องนะครับแปดหมื่นเท่าไรก็ครับ
นั้นนะ แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับเอาทองที่สองครับพี่น้องนะครับเอาย่างไห่เบิ้งนะครับบ่ทกบ่ถอนนะครับผม
ยางมาลูกมายางมา ประกันนะ
นมบ่ติงเนาะครับเนาะ
แมนครับน้องโมติงนะครับ
เอานะครับแปดสิบห้าครับพี่น้องมาหัวทองไปเลี้ยงทองก็พอนี่ครับพี่น้องช็อกโกแลตนะครับผม ยู เอ็น ใบหลอดมีครบตรวจทองให้แล้วเรียบร้อยเพิ่นว่าตรวจหอดสองรอบ
ตรวจสองรอบแล้วครับ
เอานะครับผม อ่ะเบิ้งตัวต่อไปนะครับผม อ่าตัวนี้ก็แม่ทองนะครับเนาะ
ครับแม่ทองครับ
อันนี้ก็แม่ทองคือกันครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ใส่สูสีกับตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งพอในทองกันว่าเด็ดขนาดใดอ่าในทองก็พอได้อยู่ครับ
ซีไว้ กับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ใบหลอดน้ำเมืองนะครับผม
ครับผม
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับผม
ลูกว่าย่านว่าย่าน
ผสมวันที่หกมกราคมหกห้าครับพี่น้อง
ว่าตื่นว่าตื่น สวยๆครับ
เอา ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับผม เอาตัวนี้ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ อ่าใบหลอดมีครบนะครับประกันทองอ่าสายเอ็กซเรย์แปดสองห้าครับพี่น้องอ่าส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อย อ่าสี่สิบห้าบวกถึง
สี่สิบห้าครับ
เปิดร้านไปไหนครับแม่นี่บัดนี้ฟังราคาเปิดนะครับ
ครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องแม่นี่
ประกันทองนะครับ
นะครับผมเอามีไต่ข้อมีไล่นิดหน่อยนะครับผม
ครับก็มีป่านนะครับก็มีป่าน
อ่ามีปานอยู่กลางหลังเนาะครับเนาะเห็นเห็นปานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ย่านกล้องเด้
นะครับมีปานอยู่กลางหลังเอาไม่ต้องย่านไอ้นะครับเดี๋ยวออกกล้อง
ดากไทยไง
เอา
ธรรมดาเชื่องเชื่องนะครับว่าแม่เชื่องเชื่องครับ
เอาเชียงดีมีปานได้อยู่กลางหลังนะพี่น้องให้เบิ้งชัดเจนครับแล้วก็นะครับต่างข้อมีลายนิดหน่อยนะครับเจ็ดหมื่นหานะครับเนาะ
ครับเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ
งวดทองประกันทองตรวจทองเรียบร้อยนะครับเป็นทองที่ไหนก่อนครับนี่
ทองที่สองครับ
ทองที่สองครับพี่น้องนะครับผม
ตะนอกตรง
เอามาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้หรือโทรมานะครับผม นะครับการขนส่งกับสองร้อยโลส่งฮอดบ้านนะครับขับเกินนั่นก็คุยราคาเรื่องการขนส่งกันเอา
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับเบิดไปครับผมบาทนี้ เหลือแม่สาวตัวสุดท้ายนะครับเนาะมันนี่หลายตัวเบิ้งเต็มอิ่มเลยพี่น้องมีให้เลือกหลายผู้เบิ้งบ่ท่านก็เบิ้งสองรอบก่อนตัดสินใจก็ได้หรือผู้ใดยันเพิ่นขายไปก่อนก็ฝ้าวโทรมานะครับผม
ยังเหลืออีกหลายครับ แม่ท้องกัน
เอาตัวนี้กับแม่ท้องนะครับหูสั่นนะครับตัวนี้
ครับมันนะครับแม่นี่สวย
นะครับออกบามันแล้วนะครับท้องที่ใดในท้อง
ท้องที่สองอีกครับ
ท้องที่สองนะครับแม่นี่ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
ปานไง บ่ตื่นหรอกลูกบ่ตื่น
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเชื่องจับบายได้ครับพี่น้อง
แมวนี่ก็เชื่องเด้
นะครับผม นะครับเบิ้งเพิ่นยางจับใบให้เบิ้งหลายท่านว่างัวเจ้าเชื่องบ่มาทำตีมาขายให้ข่อยนี่ข่อยเอามาเลี้ยงข่อยก็ย่านอยู่เด้นะครับผมบัวเคยเลี้ยงนะครับผมเพิ่นจับให้เบิ้งเลยครับพี่น้องนะครับจับใบให้เบิ้งเชื่องดี
เชื่องนะครับแม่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 บางนั้นก็เชื่องได้บายได้ครับผมตื่นตื่นกล้องนี่นี่
นะครับลูบค่ำได้ นะครับในท้องก็พอได้อยู่ครับบัดนี้
ครับพอสติงเลสสองศูนย์หนึ่งก็เขานะครับ
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับจักเดือนแล้วในท้องครับ
ครับมือทับกับวันที่สี่กุมภานะครับ
สี่กุมภานะครับผมอ่ะวันที่สี่กุมภาหกหาได้ครับพี่น้องนะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งใบหลอดมีครบตรวจท้องอัลตราซาวด์
ครับผม
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ประกันท้อง
นะครับผมประกันท้องให้ฟังราคาเปิดได้ครับเมียนี่ท่านพี่น้องมักน้ำอยากเอาไปรุ่นกินน่องเอาไปเลี้ยงนี่นะครับอยากกินน่องงัวนี่หลายไปไหนครับผม
เปิดไปที่เจ็ดหมื่นสามพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องนะครับผมราคานี่เป็นราคาห้องบ้านได้ต่อได้ครับพี่น้องนะครับต่อลงได้อีกนะครับผมเพิ่นว่าหมอลำตีเพิ่นบอกว่ามาจากช่องลูกข้าวเหนียวเชียอีสานเลยพี่น้องนะครับผมลดได้อีกหลายนะครับผมเบิ้งคลิปของบาวาที่นะครับผมให้พี่น้องเฮานะครับมั่นใจในเรื่องคุณภาพได้นะครับผมหลายสายคลิปที่บาวาที่มาเจ็ดรอบจนรอบตัวที่แปดแล้วนะครับผมนะครับยังคงคุณภาพคือเก่างัวเพิ่นทุกโตนะครับอ่าส่งถึงมือพี่น้องก็ให้มันมันนะครับพี่น้องนะครับเบิดไปครับบานนี้
แม่นครับ เดี๋ยวแม่สาวน้อยตัวหนึงกลับไป
เหลือแม่สาวหน่อยนะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ก็สิมีหวยมาฝากตัวหนึงนะครับ
ถ่ายคลิปเบิ้งควายได้พี่น้องเบิ้งควายแม่ทองนะครับผมงามๆเดี๋ยวก่อนไปเบิ้งทีมถ่ายด้วยแม่สาวหน่อยนะครับผม อ่างัวอายุประมาณจะเดือนแล้วครับนี่
ปีกว่าๆแหละครับปี
ปีก็กว่านะครับเป็นแม่สาวเครื่องแดงนี่ครับพี่น้องปีกว่าๆนะครับอ่าส่วนสูงอายุประมาณร้อยสามสิบนะครับผม
ครับ ครับ
บ้านไอ้ทับเลยเนาะ
บ่ครับบ่ท่านเคย
เปิดไลฟ์มาได้แล้วครับมาล่ำตีแม่นี่
ครับเปิดไว้ที่สามหมื่นครับ
สามหมื่นทวนๆครับพี่น้องผู้งบบ่หลายก็เอาแม่สาวไปเลี้ยงอ่านะครับล่อผสมเอานะครับ
ครับพี่น้องงบน้อยครับ
สามหมื่นทวนๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวเพิ่นนะครับเดี๋ยวชัดเจน สามหมื่นถ้วนราคาห้องมาต่อเอาลงอีกก็ได้ครับพี่น้อง
ครับผม
มักน้ำเพิ่นอีหลีกับมานะครับต่อรองน้ำหมอลำตีเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งควายครับพี่น้อง อ่าครับผมเดี๋ยวมาเบิ้ง อ่าควายแม่ทองนะครับหมอลำตีเนาะ
ครับแม่ท้องประกันท้องนะครับ
นะครับ ประกันทองนะครับแม่นี่ ทองที่ไหนล่ะครับอยู่ในทองเพิ่น
ท้องที่สองครับ
ทองที่สองนะครับผมทองที่สองในทองส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกด้วยครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกจักเดือนแล้วครับในทองบัดนี้
ผสมวันที่ยี่สิบธันวาคมครับ
ยี่สิบธันวานะครับกับประมาณหกเดือนนะครับ
ครับผม
อ่ายี่สิบธันวากับที่เขาหกเดือนเนาะหาเดือนกว่าๆนะครับผมในท้องเพิ่นโอ้พี่น้องพอที่เด็ดเลยเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะครับผมอ่าบิ๊กเบิร์ดผสมวันที่ยี่สิบธันวาหกสี่นี่ครับพี่น้องหลอดน้ำเชื่อเห็นเรียบร้อย
ประกันทองนะครับ
นะครับ เอาประกันท้องครับพี่น้องอ่าท้องก็พอบิ๊กเบิร์ดท้องที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องที่สอง นะครับฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่
ที่ราคาหนึ่งแสนสามพันบาทครับ
หนึ่งแสนกับอีก สามพัน บาทครับพี่น้องนะครับผมเอาให้เบิ้งชัดๆรอบตัวเลยประกันส่วนสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผม มาเบิ้งตัวจริงสว่างก็ได้ครับพี่น้องควาย
ครับผม
ทองนะครับมีตัวเดียวครับพี่น้องเป็นครั้งแรกเลยครับหมอลำที่มีควายเข้ามาในคอกในฟาร์ม
มีควาย เพิ่นว่าควายกับซื้อควายน้ำเพิ่นเนาะ
นะครับผู้มักควาย แม่ทองนะครับผมหนึ่งแสนกับเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนสามพันบาทครับต่อรองได้ครับ
หนึ่งแสนสามพัน บาททองกับพอนี่ครับพี่น้องบิ๊กเบิร์ดนะครับจะเข้าหกเดือนเลยด้วยครับพี่น้องในทองเพิ่นสนใจก็โทรมาได้เบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดแปดสองเก้า
เจ็ดแปดสองเก้า add เบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสองห้า
แปดสองห้า
สามเจ็ดห้าแปด
สองสามเจ็ดห้าแปดพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกนะครับผม
แม่นครับ
เอฟ ซี ที่ติดตามลูกคนเหนียวอีสาน add เฟซบุ๊กเพิ่นมาซื้อเฟซไว้ยังไงก็ครับ
ครับสมเกียรติมณีนะครับ
สมเกียรติมานี่นะครับผมการขนส่งกับสองร้อยกิโลส่งฟรีไกลก็นั่นเพิ่งจะขอบวกจังน้อยได้พี่น้องค่าน้ำมันก็ขึ้นกิโลเมตรละสิบแปดบาทนะครับผมตอนนี้ค่าขนส่งงัวควายนะครับรถที่เขาแลนส่งให้นะครับผมเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณมาล่ำตีหลายนะครับสำหรับพาดนี้นะครับมีเสืองามๆมาให้ใส่นะครับผมโอ้รอขึ้นเขาคักได้พี่น้อง
ครับผม แม่นครับ แม่นครับ รอกันนะ
มาทุกเทียก็ว่ามันรอคักแล้วใส่เสือช่องลูกข้าวเหนียวเสืออีสานเฮา
ครับ
รอไปอีกครับพี่น้องนะครับรอก็เก่าอีกนะครับผมนะครับเอาถุงใส่ขี้ดินมานั่งกันเอินรอลากดินพุ่นละพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้จากลาไปเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ